ครั้งสุดท้ายมันตายกี่คนบาดเจ็บกี่คนเออ ครั้งสุดท้ายก่อปฏิวัติรัฐประหารน่ะรัฐประหารน่ะมีกูพันลิ้นได้เยอะที่สุดในประเทศไทยอ่ะ ฮะ ตายกี่คนออกมาวิจัยอ่ะออกมาให้มันดู แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมา มันพังมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันพังมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยออกมา คุย
แล้วดูหน้ามันเนี่ยญาติกู แล้วดูหน้ามันไว้ แต่ละคนน่ะ อ้างเป็นทหารเสือราชินี
มันหาแดกได้หรือเชื่อ
ไปดูนักมวยเนี่ย ไปดูนักมวยก่อนนะ ชื่อทรงชัยรัตนสุบรรณเห็นไหม ชื่อธงชัยมหาหิน อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ย อายุเท่าไหร่แล้วคนโคราช
เอานักมวยสกลนครขึ้นมานะ เออไอ้นี่แหละ ถ้าตัวเท่ากันกับมันนะกูต่อยนะ นะ สิ้นปีนี้กูไม่ต่อยนะ นะ กล้าหรือเปล่าธงชัยตอนศิลาชัย ไว้จอมเตะขา กล้าไหมเอาตอนที่กูเล่นกับการพนันมานะกูเตะลูกชายกูออกมา กล้าหรือเปล่าธงชัยตอนศิลาชัย กล้าหรือเปล่า คุย นี่เก่งไงมากนะคนโคราชนะคุย กล้าวัดกับกูไหมฮะ ยืนยันคำเก่านะเว้ย เดี๋ยวมีเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเว้ย ขับแบบสารงานนะเว้ย เดี๋ยวรถมี
ลงบันทึกไปเลยสกลนคร ถ้าแบบหนึ่งมิตซูไม่กล้า ประเภท dealer ใหญ่ คุย